วันนี้กลับมาเดินค่ะ เพราะว่าไหล่ไม่ค่อยดีสะบัดออกกำลังกายไม่ค่อยนี่มา มาดูกันนี่ <laughs> ต้นไม้ถอดเสื้อหมดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ต้นไม้ถอดเสื้อกันหมดเลย <laughs> เปลี่ยนบทบาทการออกกำลังกาย โดยการมาเดิน ดูลำธารตอนนี้เห็นไหมคะ <laughs> มองทะลุปโป่งเลยค่ะเพื่อนๆที่เมืองไทยมันไม่เหมือนก็ตรงนี้แหละก็คือว่าช่วงหน้าหนาวนะที่นี่นะคะ มันจะแบบว่า ต้นไม้ถอดเสื้อหมดเลยน่าสงสารมาก ทั้งหนาวแล้วก็ถอดเสื้ออีกอื้อเนาะลูกเนาะ น่าสงสาร แต่คือธรรมชาติของเขา แล้วเขาก็อยู่ได้เนาะ นี่ กระรอกนี่เยอะมาก ดาแปลกใจมากนะที่เนี่ยเมื่อก่อนน่ะ กระต่ายเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เขาไปไหนมันหมดก็ไม่รู้ ดาคิดว่าเขาอาจจะกำจัดนะ เพราะว่าอะไรมัน มันโกยดิน คือเหมือนกับ มันโกยดินแล้วมันเหมือนแบบว่ามันทำลายอะไรสักอย่างหนึ่งนะดาคิดว่านะ เขาก็เลย จำกัด ต้นไม้ต้นนี้ก็ล้มตั้งแต่ ตอนช่วง summer แล้วค่ะ summer ปีกายนี่ละ หนาวนะคะ แต่ว่าอากาศดี ก็ใส่เสื้ออุ่นๆ แล้วมันเดินนี่แบบว่าพอดีเลยค่ะ แล้ว ground นี่ก็ไม่แบบว่า ไม่เป็นแบบขี้โคลน <laughs> มากเท่าไหร่มันเริ่มแห้ง เพราะว่าฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้วค่ะ ที่ที่ที่อังกฤษนะ เนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาจะมา mark ไว้ค่ะว่า ก็ก็มีอะไรนะเขาเรียกสัญลักษณ์สัญลักษณ์เสียสีของเขาอะเนาะ ว่าต้นไหนอะ มันโอเคอยู่ไม่โอเค เขาจะสแกนดูค่ะเพื่อนๆ ดูนะ รู้ไหมว่านานหน้าร้อนเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลยนะ เพราะว่าใบไม้มันหนา แต่ตอนเนี้ยคือ เห็นทะลุปโป่งเลยนู่นเห็นท้องฟ้าเมื่อก่อนนี่ ไม่เห็นเลยท้องฟ้าแต่มาอยู่ในเนี้ย คือ ตอนเนี้ย Morning วันนี้เรามาเดินสายมากค่ะ จะเที่ยงละ ตอนแรกจะออกกำลังกายถูต้นไม้สูงมากเห็นไหมเพื่อนๆแหงนคอตั้งเลย ตอนแรกจะออกกำลังกายที่บ้านแต่ทีนี้ว่าเฮ้ยอากาศมันน่าเดินนะวันนี้ เราไม่ได้ไปเดินนานละ ก็เลยเออมาจัดซะหน่อยไป ว่าแล้วก็ไปค่ะเพื่อนๆ เดินออกกำลังกายดูต้นไม้ นี่ดาแหงนแบบว่าคอตั้งเลย คอตั้งจริงๆไปไปกัน